นี่ ฟังเสียงละหัวใจลูกนี้น่าจะใช้ได้แล้วลองกันนะคะ ดูสิแต่ละลูกแปลกๆดูสิบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมันจะปอกยังไง น่าจะเอาเลยนะน่าจะไม่ต้องรอแล้วผ่าไปเลย มันเหลืองๆกรีดเลยแล้วกันไม่รู้จะกรีดยังไงถูกเลยยิ่งเซียนๆอยู่ด้วย ลูกนี้ลูกที่ห้าของการปอก <laughs> ลูกนี้ลูกที่ห้าของการเดี๋ยวขอลองจึ๊กจึ๊กดูหน่อยโหปอกยากปอกเย็น เนื้อมันไม่บางเลยสิ แต่กลิ่นมันมาแล้วนะ ไม่ได้ เดียวดีกว่า ถอดอาวุธ โอ้ย เปลือกหนาอย่างนี้เนี่ยโหเปลือก อันนี้ ได้อยู่นี่นี่นี่ นี่ค่ะนี่ นี่ดูเปลือก กรีดต่อเลยนะ ไม่รอละ นี่คือลูกที่ห้าของการปอกนะใช่ป่าวะลูกสี่หรือห้าสี่หรือห้า ปอกไม่เป็นอ่ะเอา ลูกที่สี่ จริงมันต้องปอกกลางนี้เปล่าวะแต่เรื่องจากมันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไม่รู้จะปอกยังไง มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว ปอกกลางอย่างนี้เลยแล้วกัน มันจะปอกไงบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว กลางใจเลยอะ ปอกกลางใจเลย ไปลำเนาทรงสวยมาให้เราซะด้วย ไอ้ปอกขนาดเป็นภูๆยังปอกมันก็จะได้เลยดันเอาบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมาให้ อ่ะ ยังไงล่ะ เสียวเว้ย อึบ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 ขออีกนิดขออีกนิด สนุกเลยอ่ะ ผ่ากลางนะ ดูอ่ะอย่างเงี้ย ดูสิ ดูการกินนะอ๋อ จุกละ เรื่องอะไรต่อล่ะเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ นะ นี่ กระตอกกระแตก จะเอาท่าไหน กระล็อกกระแลกเหลือเกิน อันนี้มันจะไม่เป็นพลูมันจะแตกๆแยกๆมันเป็นลูกดูสิน่ารักเชียวพลู นี่คือพลูใช่ไหมเนี่ย น่ารักเกิน หนึ่งพลู นี่คือหนึ่งพลู โอ้ย มีอีกหนึ่งพลู โอ้โหพลูใหญ่ซะด้วย นี่อีกหนึ่งพลู แหมแอบเห็นเม็ด แสดงว่าเนื้อหนามากเห็นเม็ดออกมาถึงนี่เลย เม็ดหนาหรือเนื้อหนากันแน่วะเนี่ยเม็ดทะลุออกมาเลย โอ้โหนี่โอ้โหหนึ่งพลูอิ่มจังเลย น่าจะอิ่มเนี่ย มาต่อโอ้โหนี่สองพลูผ่านไปแล้วนะคะ ยังไงดีวะเนี่ย นึกกันนึกท่ากัน อันนี้มันอยู่ตรงนี้ ไงวะ เอามั่วมั่ว กลางแล้วอุ้ยมันจะผ่าไง มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว บอกยังไม่เก่งอยู่ยังลูกบิดเบี้ยวอีก ขอแนะนำนะคะ ซื้อกินดีกว่า ถูกกว่าไม่ต้องมาเหงื่อหยดขนาดนี้ ซื้อกินเห็นของเห็นอันนี้โอ้ยตาย แนะนำเลย สินค้าแนะนำถูกกว่าไม่ต้องมาเหนื่อย อืดอืดอืด อืดลุ้นกันหน่อย อืด นี่ไม่ได้ไปออกกำลังกายไหนออกกำลังกายอยู่ทุเรียนเนี่ยนะ อึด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 แขนจะแหก โอ้ยมือไม้สั่น โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ รู้สึกไม่เป็นชิ้นเป็นอันอะไรงวดนี้ มันบิดเบี้ยวอ่ะปอกไม่ถูก ลูกมันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว ยังไงดีล่ะเนี่ย ไม่รู้จะแกะยังไงเบี้ยวเบี้ยวบูดบูด อ่ะออกมา อ่ะโอ้ มันเบี้ยวเบี้ยวบูดบูด มาเป็น ตอนตอนมันเบี้ยวเบี้ยว ลูกมันเบี้ยวเบี้ยว แล้วก็สุกด้วย โอ้โหดีมาก ดูสิเป็นเละๆแนะนำ โอ้ย โอ้ย เละด้วย ดูสิเละ โอ้ยเอาไปแนะนำเลยนะเอาไปทำข้าวเหนียวทุเรียน ดูสิอะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ เนี่ย จะยังไงมันก็บิดมาทางนี้อีก นี่ก็ปอกยังไง พอจะได้เป็นภูเขาเนี่ย ขนาดเป็นภูก็ยังดูจะเละเละ ลูกนี้ไม่ work เลย ไม่เป็นลูกไม่เป็นทรงเลย อีหัวใจดวงนี้ แตกสลายหมดแล้วนะหมดแล้วค่ะ ลูกนี้เหงื่อหยดย้อยมาก แล้วสองที่สั่งจากร้านนี้มานะ ดูสภาพแล้วไม่น่าดีพอกันลูกบิดๆเบี้ยวๆยังไง จะผ่ายังไงเอ่ยอย่างนี้เดียว มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวผ่ายากไอเราก็ยิ่งไม่ค่อยผ่าไม่ค่อยเป็นอยู่แต่ดันเบี้ยวเบี้ยวอีก ถ้าเป็นภูสวยๆเป็น3ภู4ภูปกตินี่ก็ น่าจะโอ้ไอ้นี่หูบิดเบี้ยวดิมันไม่ได้เป็นทรงเลย เซียนก็ไม่ใช่ เอาตรงไหนยังไงดีวะ ตรงกลางก่อนเลย ไม่รู้จะผ่าไงผ่ากลางป้องเลย งวดนี้คงไม่เป็นรูปเป็นทรงอ่ะนะว่าแล้ว เนี่ย ดูสิ ดูสิ เปิดมาก็หาดูดิ เละๆแนะนำเหมือนเดิมซื้อกิน <laughs> ซื้อกินที่เห็นของดีกว่า ดูสิ600 บาทจะได้ ยังไงเนี่ย600 บาทนี่ โอ้แล้วดูนี่ ดูเหมือนจะเน่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูมันเนี่ย เน่าเน่าด้วย ไม่ได้เรื่องละ ทิ้งเปลือกทิ้ง เป็นช็อต เป็นช็อต อันนี้ปอกอีก ไหนๆก็ไหนๆละปอกไปหมด เพิ่งจะปอกเป็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยแหมเอาใหญ่เลย รัดฝีมือใหญ่เลย ดูแล้วเป็นน่าจะเป็นปลาร้า มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแล้วมันเปลือกหนาดมไม่ได้ มันดูยาก บิดเบี้ยวมากเนี่ย มัน ดูเลยมันเหมือนจะเสียแล้วมันเป็นแล้วดูทั้งลูกเปลือกหนาเป็นเมตรเลย แล้วดูดิลูกมีแค่เนี่ยทั้งมีอยู่แค่เนี้ยลูกเนี่ยทั้งเนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยภูเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย ครึ่งลูกเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย ดูสิ ทั้งลูกนี่ไอ้เมื่อกี้ทั้งลูกตรงเนี้ย ได้แค่ตรงไหนแค่ตรงนี้เองหนึ่งลูก หมดแล้วเนี่ยคือหนึ่งลูก โอ้สองลูกผ่านไปเนี่ยกองเนี่ยสองลูก ไม่มีแล้ว ลาดำนี่ จะว่า ปอกให้หมดหมดไปเลย เนี่ยบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไม่สั่งแล้วเจ้านี้ ไม่ไหว เวลาไลฟ์ เอาสวยๆมาให้ดู ถึงเวลาเอาบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมาให้ ปอกก็ยาก เปลือกหนาด้วยค่ะ ไม่รู้จะปอกไง ปอกแบบคนปอกไม่เป็นนะเอาให้พอได้พอ กลิ่นมันมาแล้วไงไม่ใช่เลย ตอกไปนะ ไปยังไงต่อ ลูกมันเบี้ยวไม่รู้จะผ่าไงมันผ่ายาก ลาดำอีกต่างหาก เนี่ยพวกลาดำจริงมันราคามัน จะต้องถูก มีไลฟ์สดเสียงจามด้วย ไม่เป็นไรนะ เฮ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่เป็นไรนะ คนถ่ายคนถือกล้องไม่เป็นไรนะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ย ก็แข็งอันนี้คือแข็ง เพราะเปลือกมันอันนี้แข็งไป แข็งเลยอันเนี้ย ลูกที่เท่าไหร่ลูกที่ เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แหละ อันนี้คือแข็งพอแข็งก็จะยังเป็นพูๆได้อยู่ แต่คือแข็ง แข็ง อันนี้คือแข็งเลย กระป๋อง เฉาะ ไม่เอา อันนี้ไม่มีโทนว่ะ อันนี้ กระป๊อกกระแป๊ก กระป๊อกกระแป๊กน่าดู งัดออกมาเอางัดออกมาออกยากออกเย็นงัดออกมา ไม่ค่อยจะเป็นลูกเป็นรอยอ่ะ หมดแล้วนี่ หมดแล้ว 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 เนี่ยสามลูกได้แค่เนี้ย ใช่ไหมอ่ะเล็กซิกนึงอ่ะ โอ้ย เล็กน้อยนึง แล้วก็จะสวย เดี๋ยวออกไหม มือจะแหกงานนี้งาน นี้มันเบี้ยวเลยไม่เป็นพลูเลย มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว เบี้ยวเบี้ยวไปเบี้ยวมา ไม่ไหวฮะ หวงเนื้อหวงตัวด้วยดูเอาไม่ออก หวงนะ กว่าจะหลุดออกมา นี่ขนาดดิบๆนะหวงเนื้อหวงตัวอ่ะ นะ เดี๋ยวอันนึงใช่ไหม กระต้อยหนึ่งอ่ะ นี่น่ารักจริงๆเลยสามลูก มีสามลูก สามลูกอ่ะโป๊ะสามลูก ประมาณพันเท่าไหร่วะ800กว่ากับ600นั่นนะเกือบ1,500ได้มาแค่นี้ ผลงานพอแล้วค่ะจบ <laughs> จบรีวิว